เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินไม่ธรรมดาจริงๆ คนเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้เป็นช่วงรับทรัพย์จะมีคนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เรื่องของการงาน การงานของคุณเจองานจุกจิก คุณต้องคอยลงรายละเอียดทุกงาน ขอให้คุณอดทนสักเล็กน้อย เพราะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้น ของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักทุ่มเทกับการทำงาน จนบางครั้งหลงลืมคิดถึงเรื่องของความรักไป ส่วนคนโสด มีคนแวะเวียนเข้ามาขายขนมจีบเรื่อยๆ ไม่ใช่รักแท้ที่คุณตามหา กับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน การเงินดวงชะตาของคุณค่อนข้างมั่นคงในเรื่องของการเงินมาก แต่ยังเก็บเงินไม่ได้ เรื่องของการงาน การงาน อุปสรรคปัญหาใดๆที่เคยเจอมาก็จะคลี่คลาย เหนื่อยหน่อยแต่ผลตอบแทนดีมาก งานก็จะมีแนวโน้มก้าวหน้าเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีเกณฑ์วางแผนขยับความสัมพันธ์อนาคตบ้างแล้ว ส่วนคนโสดช่วงนี้ชีวิตของคุณวุ่นวายกับงานเป็นหลัก คุณก็เลยไม่ได้คิดเรื่องของความรักเลย สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน การเงินของคุณมีลาภก้อนใหญ่เข้ามา หากแบ่งไปลงทุนระยะยาวก็จะมีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีในอนาคต เรื่องของการงาน การงานของคุณเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว หน้าที่การงานของคุณแม้ว่าจะเจอการเปลี่ยนแปลงหรืองานใหม่เข้ามา ขอให้คุณสู้ต่อไป เพราะคุณไปรอดอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักห่างเหินเรื่องงาน แต่ก็ไม่ได้ส่งผลใดๆกับความสัมพันธ์ เพราะถึงแม้จะมีคู่คุณก็คิดมาก สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน โดยภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี มีโอกาสที่จะรับทรัพย์ก้อนโตจากความภาคเพียรพยายาม เรื่องของการงาน การงานของคุณจะประสบความสำเร็จแบบจัดหนักจัดเต็มในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงาน ก็จะปังแบบฉุดไม่อยู่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีทั้งความสัมพันธ์รักที่เข้าใจกันเรียกว่าดี ระดับสิบไปเลย ไม่มีหักแต้ม ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักครั้งใหม่ หากลองเปิดใจก็จะมีโอกาสให้กับตัวเองสักครั้ง สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน การเงินอยู่ในช่วงการสร้างเนื้อสร้างตัว คุณขยันและจัดการการเงินได้ดี จนทำให้มีรายได้เข้ามาเรื่องของการงาน การงานของคุณ การงานของคุณมีแนวโน้มว่าคุณกำลังจะกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีอะไรติดขัดบ้าง แต่หลังจากนี้ทุกอย่างก็จะคลี่คลาย และผลของคุณก็จะสำเร็จอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักดูเหมือนรักกันดี แต่ลึกๆยังมีเรื่องที่รอเคลียร์ให้กันอีกหลายประเด็น ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอกับคนดี และมีความสุขมากในอนาคต สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินคุณจะหาเงินได้จำนวนมาก มีรายได้ดีเข้ามาไม่ขาดมือ แม้ว่าจะมีเรื่องที่จำเป็นจะต้องใช้จ่ายบ้าง แต่ก็ไม่สะดุดการงานของคุณทั้งหลายที่ทำอยู่ในขณะนี้ความสำเร็จเป็นอย่างดี ยิ่งใครทำมากหลายงานหลายหน้าที่ งานก็จะค่อยๆทยอยสำเร็จไปทีละอย่าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์ดีขึ้น โดยเฉพาะคนที่คบกันมานาน เริ่มวางแผนครอบครัวอย่างจริงจัง ส่วนคนโสดกำลังจะได้เจอคนจริงใจโปรไฟล์ดีหากคุณเปิดใจสักครั้งสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงินช่วงนี้คุณมีรายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ไม่ต้องกังวลเพราะเป็นเพียงรายจ่ายเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เรื่องของการงาน การงานของคุณจะเหนื่อย และจะต้องปาดเหงื่อเลยทีเดียว แม้ว่าจะทำงานร่วมกับคนหมู่มาก แต่กลับกลายรู้สึกว่าตัวเองทำงานคนเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีคนรักคอยยืนเคียงข้างให้กำลังใจเสมอ แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยจากงานแค่ไหนก็ตาม ส่วนคนโสดความรักของคุณจะเข้ามาอีกไม่ช้าไม่นานนี้ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ